สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา Onepiecewatch วันนี้นะครับจะมาแนะนำนาฬิกา Casio G-Shock ที่สวยงามมากๆอีกหนึ่งรุ่น และนี่คือเรือนที่ผมพูดถึงในวันนี้ครับ นี่เจ้า GM หกเก้าศูนย์ศูนย์ บี สี่ สำหรับนาฬิกาตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันถูกวางจำหน่ายตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาแล้ว ก็ถือว่าออกมาได้ประมาณ หก เดือนแล้ว แต่ที่เอามาให้กับเพื่อนๆนะครับได้ชมในวันนี้ก็เพราะว่าเป็นอะไรที่อยากจะแนะนำมากๆเลยนะคือ ตอนนี้ราคาตัวนี้มันลงมาเยอะมากครับ แล้วก็ ผมคิดว่าในปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเป็นโมเดล หกเก้าศูนย์ศูนย์ นะ ผมคิดว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่สวยที่สุดแล้วสำหรับคนที่ชอบเอ่อนาฬิกาแบบสปอร์ตสปอร์ตดูเท่ๆนะ ผมว่ารุ่นนี้สวยที่สุดแล้วนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ เราจะมารู้จักกับชื่อรุ่นนาฬิการุ่นนี้ และมาดูความสวยงามของนาฬิการุ่นนี้กัน เอาละมาดูกัน สำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับ จะใช้ชื่อรหัสรุ่นและชื่อเต็มๆว่า นาฬิกา Casio G-Shock Metal Face Series รหัสรุ่นคือ GM หกเก้าศูนย์ศูนย์ บี สี่ ดี อาร์ รหัสโมดูลเครื่องและคู่มือเครื่องคือ สามสองสามศูนย์ เอาละมาชมนะความสวยงามกันแบบใกล้ๆดีกว่าครับ นี่ สำหรับตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบการสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยที่เป็นกรอบโลหะสายยางแบบนี้นะครับ มาจากนาฬิการุ่น จี เอ็ม ห้าพันหกร้อย แต่ตัวจริงๆแล้วนะครับของมันเนี่ยนะครับมีรุ่นต้นแบบมาจากรุ่น ดี ดับเบิลยู หกพันเก้าร้อย เจ้า ดี ดับเบิลยู หกพันเก้าร้อย เนี่ยจะมี สาม ตาแบบนี้ มีจุด สาม จุดแบบนี้ เขาจะเรียกว่า Third Eye และการออกแบบของ ดี ดับเบิลยู หกพันเก้าร้อย เนี่ยหรือหน้าจอแบบนี้นะครับ จะเน้นให้ถูกออกแบบมาดูทันสมัย สวยงาม แล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลขนาดใหญ่เห็นไหม มันทำให้เราสามารถอ่านค่าต่างๆได้อย่างง่ายดายครับ คราวนี้มาดูจุดเด่นเขาเลยดีกว่า ก็คือขอบข้างของเขานั่นเองในส่วนของกรอบโลหะด้านนอกนะครับ นี่ ให้ดูทั้งหมดเลย เดี๋ยวนะ อ่ะ นี่ครับ นี่ เป็นไง ผมว่ามันทำมาดีนะครับ สวยมาก ดูแวววาว แล้วก็ดูแข็งแรง ความแข็งแรงนี่ผมต้องบอกเลยว่ามันดู มันดูทั้งหนักแน่น ทั้งแข็งแรงเลยครับ สวยเนาะ มันไม่เหมือนใครจริงๆครับ ต้องบอกว่าเรือนนี้ไม่เหมือนใครจริงๆ และสวยที่สุดในปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ ตัวอักษรสีแดงตัดกับตัวเรือนที่เป็นสีดำ อืม เท่มาก ส่วนของสายเองก็จะเป็นสายแบบสายเจลลี่นะครับ สีแดง สวยงาม เห็นไหมฮะ มันตัดกันอะมันเท่ ผมนึกถึงนึกนึกถึงแบบ มอเตอร์ไซค์สีดำแดงนะครับ มอเตอร์ไซค์สีดำแดง แล้วก็เอ่อรองเท้าบาสสีดำแดง โอ้ มันเข้ากันมากๆเลยครับ สวยมาก ตรงนี้สังเกต มันจะมีในส่วนของสลักอยู่ สาย G-Shock รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยจะเป็นสลักแบบนี้ครับ ทำให้เราสามารถที่จะ custom สายเองได้ เปลี่ยนสายเองได้นะครับ แล้วเปลี่ยนง่ายมากเลย นี่คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของสาย G-Shock แบบใหม่นะครับ นี่ สายแบบเจลลี่ อ่ะด้านหน้าใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ผมชอบนะ ผมผมผมหลงไหลนาฬิการุ่นนี้เลยแหละ สวยงามมาก เห็นไหมฮะ เอาละคราวนี้เรามาดูจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้กันบ้างว่านาฬิการุ่นนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับสำหรับในวันนี้ก็ผมได้สรุปจุดเด่นมาเรียบร้อยทั้งหมดสามข้อนะครับได้แก่ข้อที่หนึ่ง สำหรับนาฬิการุ่น GM หกเก้าศูนย์ศูนย์ บี จุดเด่นข้อที่หนึ่งคือมีการใช้กรอบโลหะด้านข้างทำให้นาฬิกาตัวนี้ดูแข็งแรงทนทานแวววาวและสวยงาม จุดเด่นข้อที่สองครับนาฬิการุ่นนี้นะครับมีระบบแจ้งเตือนไฟกระพริบ ระบบแจ้งเตือนไฟกระพริบจะสามารถใช้ได้กับการตั้งปลุกการนับเวลาถอยหลังการแจ้งเตือนรายชั่วโมงขอยกตัวอย่างทำให้ดูเลยนะครับเอาละมาดูกัน ผมขอใช้การนับเวลาถอยหลังอ้อพูดถึงการนับเวลาถอยหลังนาฬิกาโมเดล ดี ดับเบิลยู หกพันเก้าร้อย จะมีข้อดีข้อหนึ่งคือมันสามารถที่จะนับเวลาถอยหลังนะครับในหน่วยของวินาทีได้ซึ่ง มี G-Shock น้อยรุ่นมากที่ที่สามารถทำแบบนี้ได้แต่เจ้าโมเดล หกพันเก้าร้อย เนี่ยมันสามารถทำได้ครับเห็นไหม ผมนับเวลาถอยหลังเป็นหน่วยของวินาที เอาละ นับเวลาถอยหลังให้ดูเลยนะครับ กดปุ่มขวาล่างหนึ่งครั้งมันก็จะนับเวลาถอยหลังเลยนะครับเอาละมาดูไฟกันมาดูไฟกัน นี่คือจุดเด่นของโมเดล หกพันเก้าร้อย เลยนะครับ เอาละใกล้ละใกล้ละอ่ะสาม สอง หนึ่ง นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับตอนตั้งปลุกก็จะเป็นอย่างนี้นะตอนที่แบบแจ้งเตือนรายชั่วโมงก็จะเป็นแบบนี้เช่นกัน สังเกตสีไฟผมว่ามันเข้ากับตัวเรือนที่เป็นสีแดงแล้วก็เอ่อหน้าปัดที่เป็นสีแดงแล้วก็ตัวเรือนที่เป็นสีดำมากๆพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงไฟไปละจุดเด่นข้อที่สามเลยเข้าถึงจุดเด่นข้อที่สามเลยคือนาฬิการุ่นนี้จะใช้ไฟหน้าจอ อี แอล สว่างเต็มพื้นหลังอ่ะมาดูกันนะครับนี่ไฟมันจะเป็นแบบนี้นี่ ผมว่ามันเห็นชัดนะครับเพราะว่าไฟเป็นสีเขียวด้วย นี่ครับ แล้วพอกดค้างไว้ นี่ครับ เข้ากับหน้าจอสีแดงตัวเรือนสีดำเป็นอย่างมากนะครับโอ้ สวยๆผมชอบผมชอบมันสวยมากนะครับคราวนี้ข้อเสียบ้างพูดถึงไฟมันมีไฟ อี แอล เอ่อสว่างเต็มพื้นหลังก็จริงแต่ข้อเสียมีข้อหนึ่งที่อยากจะบอกไว้ก็คือ ในส่วนของระบบ Auto Light หรือพลิกมือไฟติดนาฬิการุ่นนี้ไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดนะครับต้องบอกไว้ก่อนนี่เอาละคราวนี้มาดู option ต่างๆเอ่อโหมดต่างๆคุณสมบัติต่างๆของนาฬิการุ่นนี้บ้างว่ามีคุณสมบัติอื่นๆอะไรบ้างนะครับนาฬิการุ่นนี้ยังสามารถที่จะทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนได้กันน้ำได้มากถึงสองร้อยเมตรครับจับเวลาถอยหลังในหน่วยของวินาทีได้สามารถที่จะเป็นนาฬิกาปลุกอเนกประสงค์ได้สำหรับขนาดนะครับวัดจากทางซ้ายไปทางขวานาฬิการุ่นนี้มีขนาดอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด มิล น้ำหนักนาฬิการุ่นนี้นะครับใช้กรอบโลหะทำให้นาฬิกาตัวนี้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักครับนาฬิกาตัวนี้มีน้ำหนักมากถึงเก้าสิบหกกรัมสำหรับผมนะรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงกับเก้าสิบหกกรัมผมว่ามันดูแน่นดีมันดูแบบใส่แล้วมันดูแน่นดูหนักดีผมชอบอันนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบ ราคามาถึงราคาบ้างตอนนี้นะครับสำหรับโมเดลนี้นะครับเจ้า GM หกเก้าศูนย์ศูนย์ บี ตัวนี้ราคาในปัจจุบันอ่ะพูดถึงราคาในอดีตก่อนจะได้เข้าใจว่าทำไมมันถูกลงนะครับตอนที่มันเปิดตัวมันเปิดตัวมาด้วยราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทราคาลดแล้วตอนนั้นลดแล้วนะมันก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณ เจ็ดพัน ประมาณ เจ็ดพัน ตีไว้ประมาณ เจ็ดพัน ซึ่งถือว่าเฮ้ยราคามันยังสูงอยู่นะตอนนั้นนะ แต่พอเดือนนี้ครับเดือนสิงหาคม ตัวนี้ ราคาปกติจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทครับในเคาน์เตอร์ของ ซี เอ็ม จี ราคาลดแล้วอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย จนถึง หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่นแล้วแต่ร้านแต่ราคามันถือว่าถูกลงมาเยอะมากๆเลยจนอยากจะบอกต่อ สุดท้ายนี้นะครับผมขอใส่นาฬิกาตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมว่าใส่แล้วมันรู้สึกอย่างไรนะครับ เอาละมาชมกันดีกว่าครับ นี่ พอใส่แล้วมันจะได้อารมณ์แบบนี้ครับ นี่สมชื่อกับ สมชื่อนาฬิกาที่เป็นโมเดล หกพันเก้าร้อย ที่สวยที่สุดในปีนี้เลย ผมยกให้ตัวนี้สวยที่สุดในปีนี้เลยครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าคนที่ชอบโมเดล หกพันเก้าร้อย และนาฬิกาสีดำแดงห้ามพลาดเด็ดขาด อันนี้ผมบอกไว้เลย สำหรับผมแล้วนะครับ ผมขอสรุปสุดท้ายนะ เจ้าตัวนี้คือความสวยงามกับความแข็งแกร่งที่มารวมกันเป็นนาฬิการุ่นนี้ ผมขอสรุปตรงนี้เลย สวยงามและแข็งแกร่งครับ โอเค วันนี้ก็ขอ Review ไว้เออขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และเจอกันคลิปถัดไปครับ จะมีนาฬิกาสวยๆแบบนี้มารีวิวให้อีกแน่นอน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe วันนี้ไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ